นี่ ปากเป็ดทอดกับข้าวเหนียวฮ้อนนี่โอ้ยมันสุดยอดแล้วซาร่า อืม
ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีเมนูง่ายๆไม่เบิ่งอีกแล้วนะครับเนาะ ซุปหน่อไม้ส้มครับนี่ หน่อไม้ส้มนี่มันเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของคนอีสานนะครับบ้านผมนี่เขาเฮ็ดใส่ขวดแบบนี้ครับนะสามารถเก็บไว้กินเป็นปีได้เลยครับนะ ขวดหนึ่งก็ตัดออกมาก็ได้สำนีแล้วนะซุปหน่อไม้ส้มครับ ปากเป็ดทอดครับนี่ปากเป็ด เดี๋ยวไปทอดกรอบๆกินกับซุปหน่อไม้ส้มนะครับข้าวเหนียวกับหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปเบิ่งวิธีเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้ม
อันดับแรกตำพริกกับกระเทียมครับพริกกับกระเทียมนี่เราไปต้มก่อนเนาะต้มพร้อมกับหน่อไม้เลยครับ ตำให้มันแหลกๆครับตำพริกแหลกแล้วนะครับต่อไปผมใส่ถั่วครับ นี่ถั่วจากถุงเครื่องเพราะ แล้วก็ตำครับ ครับตำพริกกับถั่วเข้ากันดีแล้วนะครับเนาะ หน่อไม้ใส่เลยครับ แล้วก็ตำให้มันเข้าเครื่องครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปรุงครับ ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ปลาร้าใส่หลายเนี่ยนะครับเพราะมันจะได้กลิ่นหอมเนาะ แล้วก็ยั่วยั่วครับบัด บางคนก็ว่าบ่ใส่ปลาทู บ่มีปลาทูนะครับนะ กินง่ายๆครับอย่าเรื่องมากครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักครับบางคนคือว่าบ่ใส่ต้นหอมผักชีบ่มีครับ แล้วก็ยั่วๆให้เข้ากันอีกทีนึง แค่นี้ก็แซ่บแล้วครับไม่ต้องเรื่องมากครับ ครับต่อไปเป็นการ หมักปากเป็ดนะครับ หมักปากเป็ดเตรียมทอดครับ ปากเป็ดมันก็สิมาแบบนี้นะครับนะมันมาเป็นท่อนใหญ่แบบนี้ไอ้ชิ้นบนชิ้นล่างเนาะนี่ครับ นี่เป็นลิ้นเป็ด เขาเอามาผ่าเครื่องครับนี่นะร้านอาหารเขาที่ผ่าเครื่องแบบนี้ทุกร้านนะครับเขาบ่ขายเป็นท่อนแบบนี้เขานะจะผ่าเครื่องแบบนี้ ครับตอนนี้ผมก็หั่นปากเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะต่อไปก็เป็นขั้นตอนการหมักครับ นี่เลยง่ายสุด รสดีครับ ไม่ต้องใส่อย่างมากมาย รสดีอย่างเดียวเอาอยู่ แล้วก็คั่นให้เข้ากันครับ แซ่บแน่นอนครับ เพราะรสดีนี่เขาปรุงมาเบิดแล้วเปรี้ยวหวานมันเค็มอย่างเขาปรุงมาเบิดแล้ว นี่ครับเมนูซุปหน่อไม้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินข้าวแลงกันครับ
ครับนี่อีกเมนูหนึ่งครับ ปากเป็ดทอด กรอบๆ
ครับกับข้าวเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ กินข้าวน้ำกันครับ นี่ปากเป็ดทอด บอกเลยว่ามันกรอบมากเลยนะครับนะ ปากเป็ดทอดกับ ซุปหน่อไม้ครับ กินข้าวน้ำกันครับ นี่ ปากเป็ดทอดกับข้าวเหนียวทอดนี่โอ้ยมันสุดยอดแล้วซาร่า อืม ซุปหน่อไม้สูตรง่ายๆใส่ถั่วครับ อืม บางอย่างผักกระเฉดงามครับ อืม มีแต่แนวแซ่บ หน่อไม้นี่มาจากชัยภูมินะครับเพิ่งได้มาเฮ็ดกิน อืม เสียงตู้ปลาที่ดังแห้งนะครับ ที่จริงตู้ปลาอยู่หน้าบ้านผม เสียงอะไรอย่างมอเตอร์มันนะ อืม แซ่บครับ อืม ถ้าไปซื้อกินนะเนาะจานหนึ่งได้เจ็ดแปดชิ้นครับเก้าสิบบาท
เขาซื้อมาเป็นแพ็คมาทอดเองโอ้กินแบบสบายใจเลย อืม อ๋อ ลืมเอาอ่าง อันนี้ผมเป็นข้าวกำนะของผมเนี่ยเป็นข้าวซ้อมมือนะนะ มันเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวธรรมดานี่แหละ แต่ว่าผมเอาข้าวซ้อมมือมาผสมกัน ข้าวซ้อมมือมันเป็นแบบ มันเป็นสีเม็ดข้าวกำมันนะ ใส่นิดเดียวเองครับผสมนิดเดียว มันก็สิออกมาเป็นข้าวกำเลยครับ นิ่มบัดเนี่ย บ่แข็งคือตั้งข้าวกำเขากินนะปกติข้าวกำมันสิแข็งมันบ่อันนี้นิ่ม อืม แมงเม่าเริ่มมาแล้วครับ จบคลิปแล้วนะบัดเนี่ย ครับผม แมงเม่ามาแล้ว อืมอืม เป็นพันนะกล้องแล้ว อ๋อ ลืมปิดประตูห้องนอน เห็นแมงเม่าเขาไป นี่ อืม ชอบเลยหมักแตรสดีคือว่าต้องเรื่องมากครับ นั่งใส่ซอสนั่นซอสนี่นะรสดีนี่มีครบเบิด อืม อืม อืมปากนึงในถิ่นซ้ำเนี่ย ที่ผมเฮ็ดหลายว่าอย่างแบบซุปหน่อไม้มันเก็บได้โดนนะมันบ่เสียนะใส่ตู้เย็นมื้อหลังกินไม่ได้อีก ฮ้อน ตอนผมไปอยู่กับคนเหนือ <coughs> กับข้าวเรือหลายๆอย่างนะมันจะมาแกงรวมเอาใส่แกงรวมกันเลยครับมันเอิ้นแกงโฮะสันว่าเขาเอิ้นแกงโฮะเนาะผมก็เพิ่งรู้เนี่ยซุปหน่อไม้ส้มนี่แกงหมูแกงหลายอย่าง นี่เอาไปผัดกระแซบนะผมว่า เอาไปผัดใส่หมูวันเนี่ยอืม อืม โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมี ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะจะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ เหียย่อยพอดี